โอ้ impostor อีกแก โอเคไม่ใช่ impostor อะไรวะลืม <laughs> crewmate เลย crewmate ผมเมาไม่รู้คุณ โอเคอันนี้ก็ไม่ต้องรอเราไปทำอย่างอื่นได้เลย โอ้โห quest ห้องไฟฟ้าชีวิต ไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่โทษ สีแดงน่าจะทำ quest ตรงนี้มั้ง น่าจะ quest เติมน้ำมัน เดี๋ยวเราไปยืนดูก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ quest ซ่อม ไวเนาะ ไวมากมีฮันคนเดียวนะคุณ มาถึงก็ถามเลยว่าใครโอ้โหถามก่อนไหมว่าที่ไหนแม่ นี่ก็มาถึงก็ถามเลยว่าใคร เมื่อเขารู้กันนะคุณเอ้ย อ๋อแชท I'm in no who where are at electric อาการ I saw red guy สีแดงกับงง I have fam I have family อะคุณ <laughs> ง่ายๆเลยคุณ I have family โอเค เป็นยังไงบ้างตอนนี้ It's not me it mean orange orange ข้ามก่อนแล้วกันนะผม โอเค จริงๆจะมาทำคอนเทนต์นี่ บอก import คอนเทนต์แบบยังไงอะ เราจะไม่ฆ่าคนถ้าได้เป็น import นะเราจะไม่ฆ่าคนที่เอาสัตว์เลี้ยงมาด้วยครับ สีแดงไม่ใช่บอกแล้วอย่าโหวตมั่ว เป็นไงล่ะ ฮินาตะ left the game โอเค สีส้มกับฟ้าตามมาดูเราต้องใส่ตามมาดูสแกนทั้งที่ผมไม่ได้ quest สแกน very good เขียวเนี่ยน่ากลัวเนี่ย อ๋อโอเคทำ quest โอเคมีคนดูกล้อง อย่าหาทำนะเขียวอย่าหาลง เธอเขียวหาลงท่อนี่ไม่ วัดเลย <laughs> ชีวิต What who where อะไรใครที่ไหน I saw back back you sure สีชมพูตาที่แล้วเงียบมากเลยนะใช่ไหม เอาไงอะ ดำไม่ก็ได้เดี๋ยวโดนสงสัยด้วย เออ เพราะเราไม่ได้เป็นไง เออ งั้นก็ต้องนำไปก่อนคุณไม่งั้นจะโดนสงสัยตาม มีอีโมจิด้วย โอ้ย โอ้โห ถ้าดำไม่ใช่ก็ส้มแล้วแหละ จังหวะนี้ โอเค very good อย่าหาโหวตมั่ว พวกเนี้ยมันลองกดปุ่มกันอะมันก็จะโหวตมั่วกันนะคุณ เออ บิ๊กพีพีออกอีก เออนั่นไง มัวนี่ภาษาอังกฤษอะไรวะลืม พิงเวน are you sure? I think it is like blue 1,000อะไรของเขาวะ โอเค ไม่ ผมไม่โหวตนะ ข้ามนะ ไม่อยากโหวตมั่ว จริง ยังไม่อยากโหวตมั่วไว้คน เออ เอา <laughs> ใช่ด้วย ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆ เราไปหาห้องใหม่กันดีกว่าคุณ สงสัยเขาจะมากันเป็นตี้ไอ้พวกนี้ ค้าง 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 เป็นกรรมค้าง ข้าง มีคนข้างไปแล้ว มีคนข้างไปแล้วเว้ยคุณ แป๊บนึงนะ โอเค ค้างนี่หมายถึงอะไร หมายถึงโมเดลผมมาค้าง เมื่อกี้โมเดลมันค้าง ชีวิต ป่ะปะ โอเค พิมพ์เลย สักพักโดนเตะจะหาให้ จริงๆ ถ้าโดนเตะจะหากว่าเดิมอีก Go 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 เอาไปสิครับ หัว วีหนึ่งอะไรของเขาหนึ่ง <laughs> โอ้ย แต่ละคน โอ้โห คิว cooldown 20 วิ ชีวิตเอาบอกคิว cooldown 20 วิจ้าเขาไม่ยอมเริ่มอ่ะคุณ โอเควีซิงปิด ไม่ยอมเริ่มเขาก็ออกกันอย่างเงี้ยแหละ เพราะ โอ้เป็นคนธรรมดาอีกอะแย่ว่ะ โอเค มี quest ยิงหิน ไปทำ quest ยิงหินให้เพื่อนเห็นจะน่าจะดีกว่า ดูนะเขียวนายดูนะ เขียวไม่ดูเลยงอน ขาวดำ ดำมา เขียวขึ้นไป ดำอยู่นี่ ดำมายืนทำไมตรงนี้ ตอนนี้ไม่มี quest หรอก สงสัยต้องเล่นหันสองซะละมั้ง เออโอ้โห ผมนี่พิมพ์เลย ไม่รู้ โห นี่ก็ห้องนี้ก็โหวตกันง่ายเหลือเกิน I want begin world time I was at me at cafe Dark green ทำไมเขาถึงบอกว่าเขียว ผมเอา lime แล้วกัน เอ้า โอ้โห เวลาโหวตเท่าไหร่เนี่ย บอกแล้วว่าไม่ใช่ สีมะนาววะแหละ ผมนี่เรากดปุ่มเลยอะถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวไอ้นั่นเนาะ ไม่ดีกว่าไปนี่ดีกว่า ไปคอยส่องกล้อง ตอนนี้ไม่มีคนดูกล้อง โอ้โห ได้เฉย ยังเทพอะ What is this ลาม บอกแล้วมะนาวสีมะนาวคุณเชื่อผม I saw him vent โอเค very good. I saw him vent จ้ะ เลิศมากโหวตดิเออ ชีวิต I saw him vent เลยนะ แบบ รู้ I never vent ไม่ มันไม่มีคนดูกล้อง ไม่เห็นใครดูกล้องคุณ จริงๆ ถ้าเขียวไม่ใช่นี่มันเธอนะ บอกแล้ว โอ้โห เป็นไง เขาฆ่าไม่เนียนนะคุณ เอาเป็น map อันนี้มั่งละ ไม่ใช่ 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 อันนี้ เอาฮันสองหรือฮันหนึ่งนี่ฮันหนึ่งอะ ปะ โอเคเล่นได้ปกติ แต่เดินไวมากเลยแบบเนี้ย สีขาวก็ได้ ทำไมน้องแล้วมันไม่เปลี่ยนตามอ่ะ น้องไม่เปลี่ยนหรอคุณแป๊บนึงนะหมวก โอเค เปลี่ยนละ มา พิมพ์ไม่ทัน <laughs> สงสัยต้องก๊อปวางซะละ เนี่ย เป็นคนธรรมดาครับคุณโอกาสได้เป็นหันยาก ชั้นหนึ่งแล้ว10คน เอ้า อ๋อไม่ ลืมไป ถ้ากดมันไม่ได้เปลี่ยน map คือมันจะให้มี2 map โอเค โอ๊ย ลากไป อะไรเหลืองอะไร โอ้โห เขียวอยู่นี่ ฟ้าซ่อมไฟ ส้มเดินลงมา ดำอยู่ น่ากลัวดำ บอกแล้ว believe me ผมไม่ได้เป็น รอโหลดก่อน โหลดช้าพอก็เน็ตบ้านผมเลยคุณ โอ้โห โอ้โห ฮะ ฮะ ลงท่อ ไม่ได้แล้วอ่ะ What? เดี๋ยวนะ คุณ ผมว่าผมโดนแล้ว ผมว่าผมโดนแล้วแหละ แต่สภาพนี่ก็ไม่น่ารอด น่าจะโดน โอ้โห พอทำ quest จะเสร็จก็ไอ้นี่กันเก่งจริงๆ แต่ละคน พิมพ์ไม่ทัน โอเคกลับแป๊บ <coughs> โทษ <coughs> โอ้ย ไม่สบาย Was body was in electric I was in cafeteria ไอ้สีแดง I was in he was the only one vote เอ้า อะไรของเขา เขารีบอะคุณ Dark Online ไม่เกี่ยว โอ้โห เดือดมากเลย ผมไปนะคุณ ผมรู้ว่าหันเป็นใคร ผมอยากเล่นแมปอื่น เออ เอาเป็นอันนี้แหละ แล้วก็ คนน้อยมากเลย แมปนี้มันแมปใหญ่ใช่ไหมมันก็เลยต้องเล่นฮันหลายคน เอาเป็นฮัน2คนก็ได้ โอเค เพื่อมีโอกาสได้เป็นมั่ง คิวคูลดาวน์ 17.5 วิ ป๊าด ยังจะเป็นคนธรรมดาอยู่อีก เดี๋ยวตามไปเล่นแมปนี้ก็ได้ แมปโครุส วิ่งไวมาก ไวเกิน ผมเดินน้ำห้าวอย่างเงี้ยมีโอกาสโดนต้องใส่สูงไว้คน เพราะมันเดินแบบไม่กลัวอะไรเลยไง มีโอกาสโดน จริง เอ๊ะ อ๋อ ตรงนี้ แหม โยนมั่วตอนนี้ อ่ะ อ๋อ เอ๊ะ มีคนเข้ามา ได้ยินเสียง สีชมพูนะ โอ้โห เจอศพ พิมพ์กันเลยแวร์เนี่ย พิมพ์กันเลย พิมพ์ไปอีก <laughs> โคตรมัน Oh my god, it's bad. I saw Orange. I saw Black do a scan. Orange when he left the room where I found the body ใช่ไหม น่าจะเป็น body อะแหละ เออ body slam เออไม่ใช่ โทษ Beside the admin room. Black did med bay scan แต่ Black ทำสแกน Is pop I at R reactor เอ๊ะ แต่ผมเป็นชมพู แต่ว่าเขาเข้าประตูมา ชมพูจะไม่สีโทนนั้นก็มีแล้วชมพู เอาไงอะคุณ ส้มเหรอ อ่ะ ส้มก็ได้ เพราะชมพูเขาเข้ามาทำประตูผมได้ยินเสียง โอเค ชมพูมาทำประตูแหละ เออ เพราะว่าผมได้ยินเสียงเขาอยู่ โอเค มา In back is a hacker and he faced us Light so it appear on our screen I did to task โอ้โห โดนเพียบเลย ส้ม <laughs> ใช่ด้วย โอเค มี impostor อีกหนึ่งคน ใช่เฉย ตอนนี้ต้องมีคิว cooldown นะ ไม่ต้องกลัวคุณ ชมพูเขาเดินดูเราเฉย ไม่ได้เป็น อ้าวมันชื่อชมพู เมื่อกี้ม่วงเหรอ ผมมึนใช่ไหม เปิดปั่นไปคุณ โอ้สรุปต้องมี quest เข้าไปซ่อมในนั้นจริงเสียเวลาอีก ชีวิต น่าสงสารเขานะครับ ถ้าไม่สงสารใครสงสารผมนี่แหละ โอ้โห แล้วผมอยู่นี้พอดีเลยนะ มา ใครมา ชมพูมา ซ่อม โอเค very good แดงกับเขียวมาด้วยกัน ม่วงมาทีหลัง แดงเขียวมาด้วยกัน ม่วงมาทีหลัง ไปดูดิว่ามีใครตายไหม โอ้ น้ำตาล แดงเขียว ชมพู ม่วงมาที่หลัง Red Green Pink Purple Go to Reactor ใช่ สอง สาม สี่คน สาม สี่คนไม่รู้ ลืม โอเค เอาไง เขาจะเอาไงอะ The class one display their pink. I was beside you since I need help. ทำไมไล What is the self report เหรอ ไม่แน่ใจ You let me do another test and you can see tape bar go up. ผมมั่วไม่รู้แต่ชมพูมันจะปลอดภัย ผมข้ามนะ ผมว่าชมพูปลอดภัย ไม่แน่ใจอะแต่ว่าให้ชมพูปลอดภัยไปก่อน โอเค ชมพูต้องปลอดภัยสิ โหวตสีครับแดง I getting you another chance ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งว่างั้น โอเค มา เอ้า แล้วก็โดน แล้วผมเกี่ยวอะไรเนี่ย ผมทำอะไรให้น่าสงสัยเนี่ย ฮะ บอกแล้ว อย่าหาโหวตมั่ว คนกำลังกดฟิว โอ้โห ฟ้าแดง อยู่ตรงนี้ โอเค มันมีคนเดินมาทางนี้คนหนึ่ง ฟ้าแดงอยู่บน คนเดินมาทางนี้หนึ่งคน ซึ่งถ้ามาทางนี้ผมก็ต้องสวนแน่นอน เดี๋ยวลองไปเช็คแบบ ฟ้าแดง วิท ผมเดาได้ Red with light blue at admin ใช่ ใช่คุณ เลสกับ ใช่ไหมนั่นไง โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนแมปมั้งคุณ แมปสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพอก่อนเนาะ โอเค เป็นโปรลุส เป็นโปรลุสแล้วก็มีฮัน2คน น่าจะเข้าไม่ทัน นั่นไง ซันฟลาเวอร์ บู โอเค very good very good job ไปไป จะไม่ได้เป็นเลยใช่ไหมเนี่ยวันเนี้ย ไอ พิมพ์ไม่ทันแน่เลยนั่นไง เหมือนมีคนหลุด ให้เดาว่ามีคนหลุดนั่นไง ได้เป็นสักทีเป็นตาสุดท้ายด้วย แบบเนี้ยผมยังชอบ เดินมาเดินกันมา เร็วเร็วเร็ว เอ๊ะ ทาสอยู่ไหนอ๋อทาสอยู่นี่ ผมชอบผมนักสาย sabotage อะคุณ ไม่คุณไม่มีใครเห็น ไม่มี ป่ะ มันไม่มีใครเห็นแล้วผมมันจะทอไปคุณ ใจเย็นนะดำ นายอย่าเพิ่งฆ่า เอ้า เวรกรรมอันนี้ต้องไล่ฆ่าแล้ว ไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นเนาะ โอเค very good เพื่อน thank you อะไรของผมวะเนี่ย ผมมึนอะไรเนี่ยฮะ คิวคูดาวมันน้อยมากอะ โอเค คิวคูดาวน้อยเกินจริงๆ คายหมด <laughs> คิวคูดาวน้อยเกินคุณ โอเคคุณเดี๋ยวในคลิปนี้เราก็ลาไปเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะไว้เจอคลิปหน้าผมบายครับ